ทราบก็
เป็นไงบ้างคะกับคอนเสิร์ต
อ่ะจบไปแล้วคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ
ครับ
เออ
อิ่มเอมเต็มอิ่ม
มัน นะผมถามรอบนึงเมื่อกี้มันเชื่อได้ใช่ไหมผมที่รีบรู้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันเชื่อได้ใช่ไหม
เชื่อได้
โอเค
เออ
สนุกมากครับคือก็รู้สึกว่า เรียกว่าผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีราบลื่นเนาะเพื่อนเนาะ
ครับ ดีดีดีมากเลยครับ
เออ
ครับผม
ครับราบลื่นดีครับก็คิดว่าหวังว่าทุกคนกลับไปก็จะมีความสุขกันกลับบ้านทุกคนครับผมแล้ว
ครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าสมมติใครแบบคิดถึงกันอีกก็ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้มีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้ง
อ่า
ครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เป็นไงบ้างเห็นแฟนคลับแบบ joy เต็มที่เสียงกรี๊ดแบบรั่นฮอลเลย
เออ
ดีเยี่ยมครับ
ครับ
เออ
ดีเยี่ยมเลยครับ
เออ
ดีเยี่ยมทุกคนบอกเลยว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เหนื่อยเนาะหายเหนื่อยเนาะ
ครับ
เออ
ใส่หน้าอะไรกันครับ มันไม่ได้เลยเหรอ
ได
ได้้
ได้ลูก
ก็
มา
อ๋อ
เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เหนื่อยไปด้วยกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ
เออ แล้วเออ
ครับ
พวกผมก็เต็มที่กันมาก
ทุกคนนี่บอกเลยว่าอยากจะเอาน้ำผึ้งมะนาวไปให้คนละแก้วทุกคนตะโกนร้องดังมาก
เออ
ดังมากดีเยี่ยมเลยครับผม
เออ
ๆครับ
เห็นว่าเพลงเราได้มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะเพลงที่เรานำมาโชว์
อย่างโอมอ่ะ part เดี่ยวคุณเป็นยังไงบ้างคุณตั้งใจกับโชว์นี้ยังไงบ้าง
เออ
พอดีว่าผมก็อยากจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ครับผม
ผมก็เลยหาอะไรที่มันค่อนข้างไคลแม็กซ์ซึ่งไม่บอกเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเผื่อเขาได้ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบว่า แต่ไปว่าบอกเลยว่าคุณเนี้ยอันเนี้ยคุณตั้งใจมากๆผมเห็นคุณซ้อมคุณแบบ
ครับ ตั้งใจมาก
เอาจริงอันนี้คือมันจะมีโชว์เนี้ยของเขาอ่ะมันมาเขาซ้อมก่อนที่จะเริ่ม process การซ้อมโชว์อื่นๆของคอนเสิร์ตนี้ครับผมก็เพราะว่าก็น่าจะเป็นหลายเดือนกว่าๆเหมือนกันกับโชว์นี้
ๆครับ เป็นประมาณเดือนหนึ่งได้ใช่ครับก็
ครับผมเขาก็ตั้งใจมากอย่าง
ใช่ครับแล้วของเดียวของคุณเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวผมก็ตามสไตล์ครับตามสไตล์ครับก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรคนคาดหวังอะไรเราก็ให้อย่างนั้น
อ่า
เราก็ให้อย่างนั้นถึงแม้ว่าบางทีมัน จะขัดกับเรานิดหน่อยแต่เราทำได้
ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผู้
ใช่ใช่
ฟังผู้ชม
มันได้
ครับ
สนุกมากเลยครับเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เราได้นะครับของคนทำโชว์แบบว่าจบไปหายเหนื่อยไหมครับเห็นขนาดนี้
ไอ้เอ่ยครับ
หายแล้วครับเนี่ยครับผมเนี่ยหายแล้ว
ยังเหนื่อยอยู่ครับยังเหนื่อยอยู่
เออ
ยังเหนื่อยอยู่ครับหายใจไม่ทันขอออกซิเจนได้ไหมครับ แต่สนุกครับผมคิดว่ามันเป็นมวลบรรยากาศที่ดีที่แบบว่าทุกคนได้มาจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันซีรีส์ช่วงซีรีส์ on อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้อะไรหลายๆอย่างอีเวนต์เอยอะไรเอยมันก็ไม่ได้สามารถจัดได้เลยมันไม่ได้มาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นอีเวนต์ที่ครั้งหนึ่งที่มันเป็นเรียกว่าอะไรหมุดหมายสำคัญของพวก
เจอกันได้แบบนี้
อ่
เราทุกคนที่
ค
า
เรานำมารวมกันเงี้ยมันก็เป็นมันเติม
รับ
energy ให้เราดีครับผมก็รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันก็เขาก็น่าจะได้มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการ
ใช่ครับ พร้อมลุยพร้อมลุย
อ่า
แลกเปลี่ยนพลังบวกซึ่งกันและกันครับ
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ขอบคุณแฟนๆทั้งไทยและเทศหน่อยที่ support เรา
ได้ครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับทั้งในไทยต่างประเทศในฮอลล์ live streaming หรือว่า
ครับ
ที่ส่งกำลังใจจากทางบ้านนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ไม่มีพวกผมในวันนี้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ฝากติดตามเราต่อไปนะครับเราก็ มันครั้งนี้เราวันนี้เราน่าจะเราได้ energy เยอะเลยครับเราได้ energy เยอะเลยแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ สดชื่น
มันจะเป็นแรงใจในการทำงานของเราอย่าขำกันสิครับ มันจะเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราทุกคนครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
เออ
ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ
โอเค
เหนื่อยแล้ว
เออ
ครับ
insert สักหนึ่งเอาโต๊ะออกมาเนี่ย